โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Skyblox อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสร้างโรงงานต่อให้เสร็จนะครับผมก็ ผมได้ทำการอ่าตีชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่วางกระจกอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ พอผมสร้างชั้นสองเสร็จ เดี๋ยวผมก็จะไปตกปลานะครับผม เพราะว่าผมเห็นเป็น อัปเดตใหม่อะท่านผู้ชม เป็นอัปเดต fishing อะครับผม ผมจะลองตกปลาดูว่ามัน เอ่อ เอาไปทำอะไรได้นะครับผม โอเค โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะ ไปตกปลากันดีกว่า เราจะครับ เบ็ดตกปลาอันนี้ ใช่ไหม อันนี้คือเบ็ดตกปลา มันไม่มีขั้นสองขั้นสามอะครับท่านผู้ชม หรือว่ามี โอเค อันนี้ผมไม่ได้ตกเองนะ อันนี้ เอ่อ น้องคนเดิมเขาให้มา นะครับผม น้องคนที่ช่วยผมตลอด เขาให้ของผมมา โอเค เดี๋ยวผมจะลองตกปลาดูนะครับ ว่ามันจะยากสักแค่ไหน เฮ้ อ้าว ผมเผลอทิ้งนะผู้ชม เบ็ดผม มันตกยังไงท่านผู้ชมตกไม่เป็นอ่ะ ตกงี้เหรอ หรือว่ารอปลามากินเหยื่อท่านผู้ชม อ๋อ รอปลามากินเหยื่อ อ๋อ ต้องรอปลามากินเหยื่อ ถึงจะตก ถึงจะได้ปลามาตัวหนึ่ง ทำไมตกเขาได้ปลาดีจัง ผมได้แซลมอนตัวต่อยหนึ่ง เฮ้ย ปลาอะไรอะ เลด ไม่รู้จัก หย่อน อ๋อ ตกปลามันต้องเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือต้องหย่อน หย่อนให้ใกล้ๆปลา แล้วปลาก็จะมากินเหยื่อ อ๋อ เป็นจังซี่นี่เอง โอเค ผมรู้วิธีการตกปลาแล้ว แล้วก็เอาปลามาขายเหรอ อืม ผมว่าไม่น่าใช่ ผมว่าน่าจะปลาน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้ เช่นทำปุ๋ย หรือทำอื่นๆ ปุ๋ยมันคราฟยังไงอ่ะ ต้องใช้ไม้อะไรอ่ะ ต้องใช้ไม้เบิร์ชใช่ไหม ไม้ขาวอ่ะ เออ ขี้เกียจซื้อท่านผู้ชม ผมขี้เกียจซื้อมากเลยท่านผู้ชม ดู ดู โอ้ ไม้เบอร์สามสิบด้วย ใช้ไม้เบอร์สามสิบด้วย โอเค เราไปซื้อต้นไม้ ไม้ โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า เรารอมันโต เราก็ เรารอมันโต เราต้องรอมันโต แล้วเราต้องตัดไม้ธรรมดาออกบางส่วน เพื่อให้ต้นไม้ต้นนี้เกิด โอเค เดี๋ยวเรามาทำอะไรต่อกันดี เรามาดูดีกว่าว่าโรงงานหินเราจะไปได้ถึงไหน เออ โรงงานหิน โรงงานหินใช้ โอ้โห อันนี้เหรอ ใช้นี่เลยเหรอ ยากอะ หายาก เออ เรามาทำอะไรกันดี เรามาทำอะไรกันดี เรามา อ๋อ นี่ดีกว่า นี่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  ทำโรงงานถ่านเพิ่ม ทำที่ปั๊มถ่านเพิ่ม โอเค ต้องการ ต้องการอะไรวะ ต้องการอันนี้ประมาณกี่อันเดี๋ยวผมขอวัดก่อน ต้องการสี่อันแล้วก็กล่อง กล่องใบหนึ่ง โอเค ต้องการสี่อันกล่องใบหนึ่งก็ต้องคราฟมาห้า เพื่อคราฟกล่องใบหนึ่ง ไม้แพงผมมีเจ็ด ผมต้องเอายัดเข้าเครื่อง อ่า แล้วเราก็รอให้มันทำเป็นไม้แปรรูป โอเค เรามาทำอะไรกันต่อดีท่านผู้ชม ผม อ่ะ เราเก็บเบอร์ โอเคท่านผู้ชม ผมเก็บหมดแล้ว และได้เมล็ดเพิ่มมาประมาณสี่อัน ผมก็จะปลูกมันเข้าไป โอเค เออ ต้นไม้ขาวยังไม่โตเลยท่านผู้ชม อ่ะ โตแล้ว นี่ แล้วก็ขุด แล้วก็วาง แล้วก็ขุด แล้วก็วาง ไม้ขาวมีสามต้องใช้อีกสาม ต้องใช้สามสิบอือหือ โอเคไม้แปรรูปได้สามสิบเอ็ด ทำไมได้แค่สามสิบเอ็ดเองอะ ทำไมได้แค่สามสิบเอ็ดเองอะ มีเงื่อนงำได้สามสิบเอ็ดเองเหรอ โรงงานเหล็กทำไมไม่มีเหล็กเลย ทำไมกัน ผมเห็นเครื่องนี้เต็มเครื่องเดียวเอง เครื่องอื่นไม่เห็นทำอะไรเลย เอ้า เป็นบั๊กของเกมเหรอท่านผู้ชม เป็นบั๊กของเกมเหรอ ที่โทเทมมันไม่ผลิตถ่านเนี่ย ผมว่ามันเป็นบั๊กของเกม โอ้โห ไม้ทะลัก ทำไมเกมต้องรีของด้วย ทำไม ทำไมเกมต้องรีของด้วย โอเค ผมมีไม้อยู่เก้าสิบสี่ บล็อก ครับ กล่อง ครับ เหล็กแท่งมาห้าอัน ครับ โคเวอร์มาห้าอัน อันหนึ่งครับ อันนี้ โอเค ได้แล้วท่านผู้ชม ห้า ฮะ ยังไม่ได้ดิ ทำไมเมื่อกี้มันกดครับ มันได้ยินเสียง เออ นี่ได้แล้ว นี่ อ่า โอเค เราก็มาวางกัน อย่างนี้ โทเทมฐานไม่มีครับท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูเกาะน้องเขาดีกว่า อ่า นี่เกาะน้องเขา บ้านนะ ใหญ่เกินไปแล้ว นี่มันจะใหญ่เกินไปแล้ว น้องเขาแยกต้นไม้ด้วยนี่หว่า ขอยืมสูตร ขอยืมสูตร อะไรอะ น้องเขาให้อะไรอะ น้องเขาให้ดอกไม้ขาว เออ น้องเขาโอเค เดี๋ยวชวนน้องเขาเข้าบ้านก่อน น้องเขาชื่ออะไรวันนี้ อ่า แล้วก็เปิด building on ไม้ขาวโตแล้ว ไม้ขาวโตแล้ว ขุดไม้ขาว ขุดไม้ขาวดีกว่า โอเค โอเคท่านผู้ชม ไม้ขาวมีเก้าอ่ะ ต้องรออีกนานท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวกลับมาอีกตอนมี ไม้ขาวครบทั้งหมด สามสิบบล็อกแล้วกัน โอเคท่านผู้ชม เจอกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมี ไม้เป็น สามสิบ ก็ สามสิบ บล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อ เรามาครับกันเลยดีกว่า ครับผมนี่ครับปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ อ่า ผมไปถามน้องมาว่า ให้ใช้อะไรก็เอาใช้ปลา หมักเข้าไปอย่างงี้ แล้วก็รอ แล้วก็รอนี่ แล้วก็ได้ปุ๋ยออกมา นี่ แล้วปุ๋ยไปใส่กับโทเทมใช่ไหม ใช่เลย อ่า เราได้ปุ๋ยมาแล้ว อ่า เอิ่ม ตอนนี้เราก็รู้ที่ทำปุ๋ยแล้ว เราก็ ทำอะไรต่อดีท่านผู้ชม สร้างโรงงานต่อให้เสร็จดีไหม เนี่ยหลังคา สร้างหลังคาต่อให้เสร็จ เออ ผมว่านะ เดี๋ยวไอ้โรงงานเนี่ยผมไปสร้างหลังไมค์ดีกว่า เดี๋ยว เออ โอเค ท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะได้เวลาแล้ว ก็ ติดตามกัน อีก หลายๆ part เลยนะครับผมว่าผมจะทำอะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาสร้างโรงงานอีกเหมือนกัน ส- สร้างโรงงานให้เสร็จหรือ สร้างบ้านไม่รู้ part หน้า หรือสร้างอะไรต่างๆแล้ว ก็ไม่รู้ อาจจะสร้างบ้านสร้าง โรงงาน ปั๊มผัก ปั๊มนู่น ปั๊มนี่อ่ะ เออ โอเค เจอกันอีกทีก็ อี พี หน้านะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชม เจอกันครับผม บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.